ฉันบอกตรงนี้เลยนะว่าเราอ่ะ มีป๊าป๊า เป็นมังกร
เราก็เลยเป็นมังกือเหรอ
หลายคนบอกว่า หลายคนบอกว่าพวกเราอ่ะเป็นมังกรไม่ได้หรอกฉันจะบอกเลยนะว่าถึงแม้ว่าหลายๆคนในสายตาเขาว่าจะมองว่าเราเป็นแค่กิ้งกือตัวหนึ่งอ่ะแต่สักวันหนึ่งเธอฟังคำพูดฉันเลยนะ
ก็เป็นงูเขียวหางไหมเหรอ
เธอฟังคำพูดฉันเลยนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ฉัน จะต้องเป็น
ราชาโจรสลัดให้ได้เลย
กือที่ตัวใหญ่กว่าเดิมแน่นอนฉันจะไม่ใช่แค่ลูกกิ้งกือแน่ๆฉันจะเป็นกิ้งกือที่ตัวใหญ่กว่าเดิมคอยดูนะถ้าเขามองเราว่าเราเป็นแค่กิ้งกือวันหนึ่งเราจะตัวใหญ่กว่าเดิม เออแต่พูดถึงอะโสด
อืม เออกิ้งกือกิ้งกือมันโตแหละ กิ้งกือมันน่าจะโตแหละอืมตัวมันก็เลยใหญ่กว่าเดิมขอบคุณ ขอบคุณ
เต้นให้ดูหน่อย ห้าร้อยห้าสิบห้า อย่าลืมหาทานข้าวเย็นนะครับพีและแคททุกคน
มันก็สรรหาแท็กมาหากูนะ มันก็สรรหาแท็กมานะ
เปรียบกับป่าเป็นแค่ขอนไม้ ถ้าป่าเผลอพี่ก็จะไป เที่ยวพับไง แม่ตีนใหญ่สาดกับป่า
นักแปลงเพลงมืออาชีพหรือไงเนี่ย นักแปลงเพลงมืออาชีพหรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะ กูอุตส่าห์ตั้งใจดูหวังว่าสุดด้านหลังสุดอ่ะ มันน่าจะมีอะไร <sighs>
บางทีมึงก็ไม่ต้องเดินตามกูตลอดนะบ๊อบ
เอ้า แล้วพี่ไม่ได้เรียกผมเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอะเรื่องหลายๆเรื่องอะ จุดอ่อนอะมีไว้ก็ดี ไม่ต้องเดินตามกูตลอดหรอก
I'm stuck with you, and that's sad.
ไม่เลยผมโดนสอนมาไงผมก็เป็นงั้นแหละ
'Cause when it all falls down, then whatever.
มึงโง่เหลือเกินไอ้หนูบ๊อบตำรวจตำรวจไอ้บ๊อบจีบผู้หญิง โอ ซี ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้มาจีบผู้หญิง โอ ซีแล้วมันบอกฝันดีด้วยฝันดีนะครับที่รัก ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบคนเดียวครับ
พี่เกือบ
ไอ้บ๊อบคนเดียวไอ้บ๊อบคนเดียวไอ้บ๊อบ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 ไม่ใช่ผมไอ้บ๊อบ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 ไอ้เคไอ้บ๊อบคนเดียวไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบไม่ใช่กูไอ้สัส ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบคนเดียว
Say right, and it's time to say goodbye.
บางทีมึงก็ไม่ต้องเดิน
ก็ต้องรอดูต่อไปฮะ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูต่อไปอันนี้ก็อะไร พวกมันก็สรรหาทำนะอย่างนี้ ปวดหัววะ ปวดหัววะ